คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนมาดูวิธีการ sort ข้อมูลหรือจัดเรียงข้อมูลใน Excel กันค่ะ ถ้าเรานะคะมีข้อมูลที่เป็นตารางแบบนี้เนาะบางทีนะคะเราอาจจะต้องการเรียงข้อมูลใหม่ อาจจะต้องการเรียงตามกรุ๊ปเรียงตาม name นะคะ หรือว่าเรียงตามปีเกิดแบบนี้นะคะ แทนที่เราจะต้องมานั่งเรียงเองนะคะ Excel ก็จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งค่ะ ที่กดเพียงไม่กี่คลิกก็จะเรียงข้อมูลให้เราแล้วค่ะ โดยเรานะคะสามารถขึ้นไปใช้เครื่องมือตรงนั้นได้ในหน้า Home Tab นะคะ แล้วก็มาทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ Sort and Filter นะคะ หรือว่าใครจะมาตรง Data Tab นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ที่เป็นเครื่องมือ Sort ก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนตัวเราชอบใช้ในหน้า Home Tab มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยวิธีการใช้นะคะ คือง่ายมากค่ะ ให้เรานะคะไปกดในช่องที่เป็นตารางเนาะ ถ้าเรานะคะต้องการจะ sort ตามกลุ่มนะคะ คือไปกดสักช่องนึงนะคะ ที่อยู่ในแถวของกลุ่มอันนี้นะคะ สมมติกดช่องไหนก็ได้เลย แล้วก็มากดตรง Sort and Filter เห็นไหมเอ่ย มันจะขึ้นมาให้แล้วนะคะ ว่าจะเป็น sort จาก A ถึง Z นะคะ หรือว่า sort จาก Z ถึง A นั่นเองค่ะ ก็คือเรียงตาม alphabet ไปนะคะ สมมุติเราต้องการจะเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ก็ใช้เป็น A ถึง Z แบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่มันจะถูกเรียงมาแล้วนะคะ โดยเพื่อนๆนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าข้อมูลในตารางมันจะถูก mess up หรือว่ามันจะมาแต่กรุ๊ปแล้วข้อมูลอันอื่นจะไม่ตามมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต go back นิดนึงนะคะ แล้วเรานะคะสมมุติอันนี้นะคะ ไอ ดี หนึ่งนะคะ group C ชื่อ Johnny นะคะ เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ เดี๋ยวเราลองใส่สีไว้นิดนึงนะคะ เพราะเรา sort จะได้รู้นะคะ ว่าแถวนี้จะยังเป็นข้อมูลของแถวนี้อยู่ไหมนะคะ สมมติเราไปกด sort filter อีกครั้งหนึ่งนะ sort A to Z เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ ข้อมูลของ Johnny นะคะ group C ไอ ดี born จะยังอยู่ที่เดิมแบบนี้เลยนะคะ ก็คือแสดงว่าตารางของเราไม่ได้ถูก mess up อะไรเนาะ มันแค่ sort มาให้เรานั่นเองค่ะ โดย Excel นะคะจะฉลาดมากเลยมันรู้นะคะว่าช่องนี้เป็นตัวอักษรหรือช่องนี้เป็นตัวเลขนะคะ สมมติถ้าเราไปกดตรง born นะคะ แล้วมากด sort and filter ค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันจะเปลี่ยนคำพูดนะคะ จากการจากที่เป็น sort A to Z นะคะ เป็น smallest to largest หรือว่า largest to smallest ค่ะ ก็คลิกได้เลย เห็นไหมเอ่ยนะคะ อันนี้เป็น smallest to largest นะคะ ก็คือจากน้อยไปมากนั่นเองค่ะ โดยถ้าเรานะคะต้องการจะ sort หลายเอ่อ level นะคะ สมมุติต้องการจะ sort by group ก่อน แล้วก็ค่อยมาตามปีเกิดนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ให้ไปกดตรง sort and filter อันนี้เนาะ แล้วก็มากดตรง custom sort อันนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลยมันจะสามารถ add level ได้นะคะ ตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะคะ ถ้าตารางของเรามีเอ่อ header หรือว่าหัวข้อของตารางนะคะ ก็อย่าลืมดูว่ามีติ๊กถูกตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติไม่มีติ๊กถูกนะคะ แล้วเรากด sort เห็นไหมเอ่ย นี่ตัวหัวของเรานะคะ มันจะถูก sort เข้าไปด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยว go back ก่อน แล้วก็อันนี้นะคะ สมมุติเราต้องการจะ sort by group ก่อนนะคะ ก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เลือกเป็น group นะคะ cell value เนาะ คืออันนี้นะคะ สามารถเอ่อ sort ได้หลายอย่างเลย แต่ส่วนมากเราจะใช้เป็น cell value กันค่ะ แล้วก็เรียงเป็น A ถึง Z นะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่ sort by group แล้ว เราต้องการจะ add level อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คลิกเข้ามาเลย เราต้อง sort by born นะคะ นี่ cell value นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรง born เป็นตัวเลขนะคะ ก็เลยจะ sort เป็น smallest to largest แบบนี้ค่ะ กดโอเค นี่เห็นไหมเอ่ยนะคะ มันจะซอสตามกลุ่มแล้วค่ะ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C แบบนี้นะคะ ส่วน born นะคะ ในกลุ่ม A อันนี้ก็จะ born เป็นปีจากน้อยไปมากแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติเรามีข้อมูลตารางนะคะ แต่เราอาจจะมีข้อมูลอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ต้องการให้มันซอสไปด้วยเนาะ คือ trick ก็คือแค่ขอให้มีคอลัมน์นะคะ หรือว่า row แบ่งข้อมูลพวกนั้นค่ะ อย่างสมมติข้อมูลนะคะ เป็นเซตนี้เนาะ ถ้าเรานะคะเกิดการซอสตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย ตรงช่องนี้นะคะ จะไม่มีทางเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ลิงก์กันอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติเราลองเอาคอลัมน์นี้ออกเนาะ ถ้าเกิดเรามีการกดซอสนะคะ ตัว list อันนี้นะคะ มันก็จะถูกซอสไปด้วยค่ะ คือให้แค่มี space นะคะ ระหว่างตารางของเรากับข้อมูลที่เราไม่ต้องการให้ซอสค่ะ วิธีเดียวกันนะคะ กับข้างล่างของตารางก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเรามีการพิมพ์ข้อมูลไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดมีการซอสมันก็จะไม่เอ่อเอาเข้ามายุ่งด้วยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ไปลองทำกันดูได้เลยนะคะ